Foodwork สัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาไปหาแรงบันดาลใจดีๆในการทำอาหารกันที่สวนตะลิงปลิงครับผมอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองครับ มาดูกันนะครับว่าตะลิงปลิงลูกสีเขียวเล็กๆ แต่รสเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้นะครับ จะสามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายขนาดไหน ส่วนใครที่ชอบทานขนมนะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าเราจะพาไปล้วงสูตรลับในการทำขนมชะมดงาดำและขนมกงครับ ขนมไทยโบราณที่น้อยคนนักจะรู้จักครับ ติดตามความสนุกทั้งหมดได้ในรายการ Foodwork ครับ และนี่ครับพี่อ้อยใจแดนอีสานนะครับ แขกรับเชิญของผมในวันนี้ พี่อ้อยใจบอกว่าไม่เคยทานขนมชะมดงาดำกับขนมกงมาก่อนครับ ผมก็เลยต้องให้พี่เขาชิมซะเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำกัน
นี่เขาเรียกขนมกงให้ให้ชิมอันนี้ก่อน
อืม
เป็นไงพี่
อื มมันกรอบอ่ะ
ใช่ ข้างนอกมันจะกรอบมากนะ
กรอบนุ่มนะคุณผู้ชม อร่อย
กรอบมาก
อร่อย
อันนี้พอเคยเห็น
เพราะเคยเห็นแต่ไม่เคยทานแต่ได้ยินชื่อ
อันนี้ดีกว่า ผมเนี่ยรู้จักแต่ชื่อ แต่ไม่เคยกินมาก่อน
อือหือ
วันนี้ได้มาเห็นครั้งแรก
อืม
เขาบอกว่ามันชื่อว่าขนมชะมดงาดำ
นี่นะ
ใช่ แหมพอชิมแล้วอร่อยแบบนี้พี่
อร่อยอร่อย
อยากรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าชะมดงาดำ แล้ววิธีทำมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดู
อืม
เอ๊ะแต่พี่แล้วซาซ่ากับไข่ดาวไปไหนพี่
อ๋อลืมไปเลยเนี่ยไข่ดาว
ซาซ่าไข่ดาวไข่ดาวซาซ่ามากินนมแล้วลูก
อยู่ไหนลูก กินนมแล้ว
วันนี้นะครับผมนัดกับป้าหวี ชาวบ้านผู้อนุรักษ์การทำขนมชะมดงาดำและขนมกงมามากกว่า สิบ ปีเอาไว้ครับ มาดูกันนะครับว่าขนมไทยโบราณเนี่ยมันมีดีและมีเสน่ห์ยังไงครับ
และตอนนี้กำลังจะ
หากินยาก
มาเปิดเผยเคล็ดลับในการทำว่าอร่อยยังไงครับเริ่มเลยครับป้าหวี
อือหือ
อันนี้ทำขนมชะมดก่อนนะคะกระทะร้อนเราก็จะใส่กะทินิดหน่อยนะคะ
อ่าอ่า กะทิหัวกะทิล้วนๆ
เคี่ยวกะทิสักแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
แล้ว
จ้ะ
ครับ
ก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เราต้องเคี่ยวให้เป็นยางมะตูมนะคะ
ร้องเพลงอ้อยใจได้หรือเปล่าคะ
อ่าป้า
หัวฉันหายเหลือ
ลองลองได้ไหม
เหลือแต่เตาแก๊ส
ว้ายเยี่ยมเลยแฟนพันธุ์แท้เลยฮะ
แฟนพันธุ์แท้แล้วเนี่ย
เออโอ้
จ้า
คือไฟแช็กมัน
เหมือนอ้อย
เพราะว่า
เล็กไปป้าไม่
ใจเลย
<laughs>
ชอบบอกไฟแช็กมันทำขนมไม่ได้ต้องเอาเตา
จ้า ไฟแช็ก
เก่งเก่งจำ
แก๊ส
ไฟแช็กมันทำขนมไม่ได้
ได้
เตาแก๊สนี่ได้เงินทุกวันเลยค่ะ
แล้วแต่
เคี่ยวน้ำตาลปี๊บจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่มะพร้าว จากนั้นก็ใส่งาดำงาขาวที่คั่วแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยข้าวตอกบดอีกทีครับ
ขนมชะมดงาดำเนี่ยผมเพิ่งเห็นหรือว่าได้กินเป็นครั้งแรกนะ
เนี่ยแหละค่ะ
อ่าที่ชื่อชะมดเนี่ยข้าวตอกกับงาดำกลลมกำดำดำขาวขาวลายเหมือนชะมด
ครับ อ๋อเหมือนตัว
อ
มันลายนะคะมันื
ชะมด
ม
ลายเหมือนชะมด
และอาชีพหลักๆจริงๆเลยก่อนที่จะมาทำขนมขายทำอะไรมา
ขายกล้วยทอดจ้ะแม่นะเป็นคนขายกล้วยทอด
แล้ว อืม
แล้วเราก็ช่วยแม่แล้วก็ทำ
ครับ
ค่ะ
ขนมกงเป็นบางครั้ง
อ๋
ทีนี้
อืม
อ
พอแม่เสียแล้วเราก็ไม่รู้ทำก็ทอดกล้วยเรื่อยมาเป็นสิบปีก็ไม่ไม่ดีขึ้นเราก็เลยหันมา
ฮะ
อืม
ทำขนมกง
งั้นแสดงว่าสูตรที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณแม่เลย
อ่าสืบทอดจากคุณแม่เลยจ้ะ
มาถึงส่วนผสมของขนมกงกันบ้างนะครับ ก็จะมีน้ำกะทิ น้ำตาลปี๊บ ถั่วเขียวคั่วแล้วก็นำไปบด หลังจากนั้นเราก็นำมาคลุกเคล้ากับข้าวตอกบดอีกทีหนึ่งครับ
ข้าวตอกบดกับถั่วเขียวบด
กับถั่ว ค่ะแล้วก็เอาน้ำกะทิเนี่ยแหละค่ะมาใส่
เอาร้อนๆเลยนะน้ำกะทิที่เคี่ยวกับน้ำตาลแบบร้อนๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันต้องทำแบบนี้มันเอาใส่ลงไปในกระทะเลยไม่ได้เหรอฮะ
อืม มันมันก็จะจับปึกเลยจ้ะ
ยากอ่ะกว่าจะได้ขนมมากินอ่ะอีตอนกินง่ายมากเลยเนาะพี่เมื่อกี้เราใส่ปากกันมับมับก็หมดแล้วอ่ะมามาผมช่วย
อืม ใช่ใช่ใช่
ดูดิไม่ไม่ถูกใจบอกจะช่วยมาสามรอบแล้วยังไม่ให้ช่วยเลยขอขอผมช่วยนะมา
อ่ะ ตอนนี้ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้วคือเสร็จแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยผมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ผัดส่วนผสมทั้งหมดจนได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ป้าหวีเนี่ยก็จะเอามาปั้นตามแบบของแม่พิมพ์ครับ เริ่มจากขนมชะมดงาดำกันก่อนเลยครับ
อืมโอ้พี่อ้อยฝีมืออ่ะสวยอ่ะ
<laughs> เก่งไหม
ดูอันนั้นนี่สวยเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะแย่งอาชีพป้าแล้วเนี่ยแล้วบอกมีแวว
ตอนนี้เดี๋ยวมาปั้นขนมกงกันต่อเลยดีกว่าครับ
ผมนึกถึงมันจะมีขนมฝรั่งอยู่อันหนึ่งที่เขาทำเป็นหน้าตาแบบนี้เลยไขว้ไปไขว้มาแบบเนี้ยนะเคยมีคนพูดไหมเคยมีคนทักป้าบ้างไหมแต่
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่น
อ๋อ
ที่บอกว่า
อืม
ห
เหรอู
ค่ะ
ยขนมป้าเขาเหมือน
แบบผมเนี่ยป้า
เหมือนขนมฝรั่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
แต่ที่จริงแล้วนะคนไทยเราทำกันมาสืบทอดกันมา
อ๋อ
สมัยครั้งพุทธกาลนะคะ
ทั้งขนมกงและขนมชะมดงาดำทำไมมันต้องอยู่ในงานมงคลมันสื่อความหมายอะไรครับ
อืม
ในในงานมงคลสมรสก็คือ
ป้า ครับ
ถั่วกับงาเนี่ย
อืม
มัน มันเป็นหมายถึงความเจริญงอกงามแล้วที่ว่าปั้นเป็นแบบเนี้ยคือว่าความโยงใยเนี่ยแล้วก็กลมๆเนี่ยเป็นความรักสามัคคีโยงใยแบบว่าเหมือนสายใยรักอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
มีที่มาที่ไป
จ้ะ
ป้าหวีบอกว่าเมื่อเราปั้นขนมได้ตามแบบแล้วนะครับ เราก็จะนำไปชุบกับแป้งชุบทอดก่อนครับ ซึ่งแป้งชุบทอดของป้าหวีนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวครับ แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็ไข่ไก่ด้วยครับ จากนั้นเนี่ยก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยครับ แต่ป้าหวีแอบกระซิบบอกเคล็ดลับมาว่า ถ้าอยากจะทอดให้ขนมออกมาสีขาวสวย แล้วก็ควรจะทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวครับ
สีประมาณนี้ได้ยังครับป้า
ได้แล้วค่ะอันนี้อันนี้ได้แล้ว
อันนี้นะ อันนี้ก็ได้แล้วนี่
ค่ะ
พี่อ้อยเรามาชิมแบบร้อนๆบ้างดีกว่าโอ้
อืมขนมชะมดใช่ไหม
อุ่นๆเลยครับ นี่ชะมดงาดำ
กรอบนอกนุ่มใน
อือหือ อื้อหือเห็นไหม
อ่าพี่อ้อยคนละครึ่งอืม
นุ่มนะ
เฮ้ย
อร่อย
ร้อนๆนี่ยิ่งอร่อยนะ
ค่ะแล้วก็ไม่หวานมากด้วย
ใช่ร้อนๆมันจะนุ่มเลยนะอันต่อไปดีกว่าขนมกงโอ้อันนี้จะอันนี้จะกรอบกว่าชะมดงาดำอีก
อืมแซ่บอีหลีเด้อ
อือหือ
กรอบกรอบกรอบ
สุดยอดเลยอ่ะมันจะไม่ใช่กรอบอย่างเดียวข้างในมันจะแบบหนึบๆด้วยนะอร่อยมากเลยครับป้ามันเป็นขนมที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ครับ
เราก็อยากถ่ายทอดให้กับ ชุมชนหรือว่า
ลูกหลานต่อไปนายใช่
ลูกหลานต่อไปในอนาคต
ถ้าตั้งใจจริงๆก็
ใช่ครับ
จะได้จะได้คู่อยู่กับคนไทยไปอะค่ะ
ทำได้ ค่ะ
สุดยอดครับผมต้องขอบคุณป้ามากเลยครับขอบคุณครับ
ถ้ามีความตั้งใจอะเนาะ
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับคือการออกเดินทางไปยังสวนตะลิงปลิงครับผมเดินทางมาถึงปุ๊บคุณป้าเรือนแก้วนะครับเจ้าของสวนเนี่ยก็ขอทำน้ำพริกสูตรเด็ดให้เราสองคนได้ชิมกันก่อนเลยครับ
ที่เราจะทำให้เรากินตอนนี้คือ
คือน้ำพริกกะปิตะลิงปลิงค่ะ
โอ้โห
นานแค่พูดน้ำลายก็
อยากชิมมาก
ค่ะ
ไหลซะแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เราเราเริ่มเลยนะคะคุณบุ๊คค่ะ
อืม เริ่มเลยครับ กระเทียมใส่ลงไปเลยครับมาแ
กระเทียม ค่ะ
ทานได้ทุกคน
ล้วก็ใส่กะปิลงไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นึกถึงน้ำพริกกะปิแล้วสิสูตรนี้คิดขึ้นมาเองหรือเปล่าครับหรือว่าใครสอนมา
ก็ อาจจะเป็นทำกันมาแต่โบราณโบราณนะคะ
ผมอยากกินรสแบบที่บอกว่าโบราณแท้ๆ
ค่ะ
ค่ะ
สูตรแบบโบราณโบราณเลย
อืม
ใส่ตะลิงปลิงต้องใส่เยอะน้อยแค่ไหนครับ
ก็เราคะเนความเปรี้ยวนะคะว่าว่าถ้าชอบเปรี้ยวก็ให้ใส่ให้เยอะหน่อยทำอย่างนี้นะคะตามด้วยพริกขี้ห
อ่า ตามด้วยพริกขี้หนูนะฮะ
โอ้โห
นูนะคะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่ใส่น้ำตาลน้อยๆ
ไม่หวานไปเหรอ คะ
เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะนี่คือน้ำออกจากตะลิงปลิงอย่างเดียวเลย อืม
โอ้โหเสียดายเดี๋ยว
เด็ดอ่ะ อือน่าทานมากมีปลาทูด้วยครับผมขอทานแบบแบบเมี่ยง
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
แล้วกันนะเพราะผมเห็นผักกาดหอมแล้วน่าทานมาก
อื ม
เพราะผมกัดเข้าไปเนี่ยน้ำมันกระจายเต็มปากเลยแต่มันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนมะนาวทุกคนมันเปรี้ยวอ่อนๆรสมันแบบเข้มข้นถึงใจมากเลยฮะ
<laughs>
สุดยอดเลยพี่อ้อยว่าไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เจ๋งพอรู้แบบนี้แล้วอยากจะไปดูแล้วไม่เคยเห็นต้นมาก่อน
ไปเลย
ยินดีค่ะเชิญเลย
โอ้
ได้
ค่ะนะคะ
โหงั้นนำไปเลยดีกว่า
ไปเลย
โอ้โหวันนี้มีเพื่อนมีเพื่อนวันนี้ไข่ดาว
มา
เพื่อน
มาเที่ยวสวน
มีเพื่อน
มีเพื่อน
กันลูกมา
อ่
ใช่ครับ
เที่ยวสวนกัน
า โอ้โหสนุกใหญ่
อ้าวโหนี่หุยต้นนี้ลูกดกมากเลยครับนี่
ใช่ค่ะใช่
โอ้โ
โอ้โห
ค่ะ
หสวยมากเลยเนี่ย
ผมรู้สึกว่าเหมือนมะยมมากเลยเพราะมะยมเนี่ยเป็นอะไรที่ฝังใจมาก
อ่าอืม
ตอนเด็กๆเคยไหม
โอ้เคยเคย
เวลาดื้อปุ๊บนะต้องเด็ดอย่างนี้ใช่ไหมเด็ดเขาเด็ดยังไงนะ
ใช่ใช่
เด็ดก้านมาทั้งก้านเลยค่ะค่ะ
เด็ดก้านบรรทก้านปั๊บ
<laughs> โดน
ลูดลูดใช่
ปื๊ดอย่างนี้กลายเป็นอาวุธทันที
โอ้โห ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะลองดูไหมคะอยากจะรู้ว่าเจ็บไม่เจ็บลองหน่อย
จะจะดีเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสักหน่อย
มันเหมือนมะยมไหม
ทดลองดีกว่า
สักหน่อยค่ะสักหน่อยนะคะลองดูนะคะลองดู
เดี๋ยวอ้อยใจทดลองดีกว่าว่าจะเจ็บไหมเจ็บไหม
โอ้โหยังไม่ทันตีเลยมือแดงอยู่แล้วล่ะค่ะเนี่ย
มันมัน
ไหนลองตีดิ
ถ้า โอ้
โอ้โห
อะไรอะไรไม่เรียกร้องอันนั้นตีจริง
โอ้เจ็บจริงๆนะเนี่ย
แล้วถ้า
นี่ทานส้มตำได้ไหมให้เนี่ยดูแล้วแบบทาน
ครับ
คิดว่าทานได้ทานกับ
แทน
เป็นไงครับ
ส้มตำ
พี่อ้อยเป็นไง
อร่อยนะ
ออก
อร่อย
เนี่ย
เปรี้ยวๆหน่อยไหม
นะ
โอ้ถ้าไปทานส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ย
คะออกเปรี้ยวๆหน่อย
โอ้ยพี่อ้อยไม่ถ้าอร่อยพี่อ้อยไม่ต้องเกรงใจนะคุณป้าก็ผมให้พี่อ้อยเก็บ
ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหม
จากต้นไปเลย
ได้ได้เลย
เมื่อกี้พี่อ้อยชิมแบบแข็งเอ่อเข้มๆนะผมชิมแบบยอดอ่อนยอดอ่อนยอดอ่อน
อร่อย เดี๋ยวจะไปทาน เดี๋ยวไปทานส้มตำ
ไม่มีกลิ่นเลยเลยเนาะ
ค่ะ
ขมอ่ะ
<laughs>
ขมมากเลยด้วย
ขมมาดีขมเป็นยา
ถ้าอยากได้ไปพี่ไม่ต้องเกรงใจเลยนะเก็บ
แล้วเนี่ยชิมได้ไหม
ค่ะ
ได้เลย
อันเนี้ย
ฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นลูกอ่อนนะคะเป็นลูกอ่อนก็จะเปรี้ยวน้อยหน่อยถ้าลูกแก่ก็จะเปรี้ยวเยอะหน่อย
ไม่เปรี้ยวเลยนะ
หน้านิ่งมากอ่ะ
เปรี้ยวไม่มากค่ะเปรี้ยวไม่
บุ๊กลองชิมบ้างสิโตให้ชิมคนเดียว
พี่อ้อยเลือกมาเลยผมไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องรสเปรี้ยวนี่สำหรับผมนี่เด็กๆนะพี่ พี่อ้อยเลือกที่แบบเปรี้ยวสุดๆเลยนะ นี่คุณผู้ชมแบบธรรมดาลูกแค่นี้กินทั้งลูกไปเลยเมื่อกี้พี่กัดทีละคำใช่ไหมมันต้องกินกันทั้งลูก
สวย อืม
อืมมีมีน้ำไหม <laughs> พูดแล้วเดี๋ยวจะเสียคำพูดนะครับต้องกินทั้งอัน
เอาเลยลองอ่ะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับ ผมน้ำตาไหลเลยอ่ะ โอ้ขึ้นจมูก <laughs> ขึ้นจมูก พูดไม่รู้เรื่อง พี่อ้อยเมื่อกี้ชิมแล้วเปรี้ยวๆนี่พี่อ้อยว่าเอาไปทำอะไรได้ไหม
ชิมแล้ว มันมันมัน เอาไปทำยำแหนมข้าวทอดก็ได้นะ
วันนี้ผมหาให้ไงแต่พี่อ้อยทำยำแหนมผมกินได้ไหม
อืม เอาได้เลยได้เลย
ได้นะงั้นพี่อ้อยอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวผมเก็บให้เราต้องเก็บ
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำ
ค่ะ
ลูกแบบไหนครับ
เก็บลูกใหญ่ๆแล้วก็ลูกเขียวอ่อนนะคะคือแปลว่าแก่นะคะถ้าเขียวเข้มๆก็จะแปลว่ามันยังอ่อนอยู่นะคะเขียวอ่อน
มันจะคล้ายๆเหมือนจะเป็นมะเฟืองเหมือนกันนะที่จะจะเริ่มใกล้ๆจะสุกเริ่มจะเหลือง
อ่าคือมะเฟือง ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
พี่อ้อยจัดสักเมนูหน่อยนะ
ยำแหนมตะลิงปิง
ยำแหนม ตะลิงปิงใช่ไหม
ใช่
มาเลยดีกว่าพี่มาผมผมเป็นลูกมือให้
เอา
อ่ะหนังหมูต้มก็คือไปต้มแล้วก็ใส่กระเทียมด้วย
อ่าต้มอ่าต้มเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมใส่นี้ไปขออนุญาตฮะขยี้เลย
ขยี้ขยี้ไปอย่างนี้มันก็จะมีเสียงดิเพราะว่าครกของพี่มันเป็นโลหะใช่ไหม
อ่า ก็อ่า อ่าเรียกร้องเรียกร้องความสนใจ
เนี่ยเลี้ยงลูกค้านะ แล้วต้องร้องเพลงด้วยไหมอ่ะ
อ่าฮะหัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็กอุ้ยเดี๋ยวครกฉันแตกนะจ๊ะคุณ
ใส่น้ำปลาโอ้โหลีลาใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับ
เห็นไหม ใส่น้ำปลาแล้วค่ะอามะนาวมะนาวเนี่ยพอแล้วค่ะพอแล้วแล้วก็ตะลิงปิงไปเลยค่ะ
และต่อ ไปช้อนหนึ่งนะครับ ตะลิงปิงสดๆอันนี้มาฝานกัน
ค่ะใส่มาเลย
โอ้โหพริกนี่พี่คั่วเองใช่ไหมเนี่ย
คั่วเองค่ะนิดหนึ่ง
เดี๋ยวน้ำตาลนิดนึงสูตรนี้ไปเอามาจากที่ไหนครับพี่
อ่าประเทศยวนค่ะของของยวนเลยของยวนเลยและตอนเพลงดังๆอะนะ
ยวนสูตรแบบเวียดนามเขา อ่า
หนีไปเป็นลูกจ้างค่ะเอ๊ะเขาทำมันจืดๆ
อ่า
แต่เรามาในกรุงเทพเนี่ยเราต้องให้มันรสจัด
อ่าเราก็เลยมาปรับสูตรนิดนึง
ใช่
ต้นหอมผักชีหอมแดงสะระแหน่ขิงโอ้โหเครื่องพี่เยอะอะเนี่ย
จ้ะ เยอะ
คือทีเด็ดที่ได้มาจากร้านอาหารยวนมันคือตัวไหนพี่
นะ ก็คือข้าวทอดเนี่ยทอดมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วต้องมาทุบแตก
อืม จากข้าวทอดแบบนี้นะครับพี่อ้อยก็เอามาทุบให้แตกแล้วก็มาทอดน้ำมันท่วมๆอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นข้าวกรอบแบบนี้อ๋อแล้วก็ใส่ข้าวตัวที่บอกว่ากรอบลงไป่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ อ่า ใช
วันนี้เป็นเคล็ดลับคุณผู้ชมได้เคล็ดลับแล้วแค่เห็นความกรอบผมก็ว่ามันน่ากินแล้วอะเคยกินพวกไก่ทอดคุณผู้ชมแล้วแบบไปขอแป้งที่มันเป็นเศษๆจากร้านเขามะเหมือนอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันมีกลิ่นของสมุนไพรด้วยอร่อยดีอะ
<laughs> อืม ค่ะใช่ ทำ
อืม
เมี่ยงมะม่วงตะลิงปิงไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อยังไม่หมดเหรอครับ
อ่าโอเค ยังค่ะ
เอาต่อเลยครับผม งาดำครับ
งาดงาดำ
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วเองนะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่วเองปึ๊บตำให้ละเอียดเลย
ครับ ก็เมื่อกี้ก็ใส่ตะลิงปิงลงไปด้วยใส่มะนาวด้วย
ก็ มะนาวด้วย
ตามด้วยน้ำปลาด้วยครับ ก็คล้ายๆกับยำแหนม
คล้ายๆกันเลยล่ะค่ะ
นะมีความคล้ายกันอยู่โอ้ยพี่อันนี้สูตรนี้พี่คิดเองว่าอาหารจริงงาดำนะ
คิดเองค่ะ เมี่ยงตะลิงปิง
ชิมดีกว่าครับมาละผมขอจัดก่อนแล้ว
อืม
อืมเด็ดอะยำแหนมเนี่ยเขามักจะทำเน้นที่ความแห้งเขาจะไม่ทำแฉะๆพอเรากินแห้งๆแซ่บๆแล้วเรากัดไปโดนตะลิงปิงมันมีน้ำฉ่ำออกมา
อืม ค่ะ
เปรี้ยวๆมันตัดกันดีอะ ต้องเมี่ยงที่ต้องห่อใบชะพูใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะถึงจะเข้ากันค่ะ
ใช่
อืม
มันจะกรอบแล้วก็ฉ่ำด้วยตะลิงปิงค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะหอมงากับถั่วลิสงคั่วใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
มันเลยเป็นยำที่มีรสชาติหวานนำและมีความเปรี้ยวตามจากตะลิงปิงตะลิงปิงเนี่ยไปยำแล้วก็ยังกรอบอยู่สุดยอดเลยพี่อ้อยวันนี้ผมได้มาเจอต้องบอกว่าเป็นสองสุดยอดฝีมือเลยครับ
อืม
ผมเริ่มหวั่นๆแล้วว่าเมนูของผมเนี่ยมันจะสู้เขาได้หรือเปล่าก่อนที่จะชิมเมนูของผมเดี๋ยวไปเดินสวนก่อนเพราะว่าตะลิงปิงยังหมดแล้วยังไม่พอเดี๋ยวจะต้อง
ค่ะ
ได้
เก็บมาทำเพิ่มหน่อย
ได้ค่ะ
ซาซ่าไข่ดาวไปไหนลูก
มีใครคะ
อ้าวอ้าว
ไข่ดาวไข่ดาวตาม
นี่วันนี้นี่ไม่สนใจผมเลยนะมีเพื่อนแล้ว
<laughs>
นี่ปกติตามผมติดเลยนะแต่วันนี้นี่ทิ้งผมเลยนะมี
อ๋อทิ้ง
ไม่
เพื่อนแล้ว
เหรอถูกทิ้ง
สนใจ
ต้นนี้ไม่มีลูกเลืยอ่ะเหมือนมะยมมาก
อ ม อืมกระเทยป่ะ
ค่ะ คือ
อืม <laughs> ตะลิงปิงกระเทย
ต้นไม้เนี่ยนะคะก็เหมือนเหมือนคนละค่ะ
ครับ
อืม
เอ่อบางคนก็ลูกดกบางคนก็มีลูกยากนี่เขาก็มีบางทีปีนี้เนี่ยนะคะเขามีลูกน้อยแต่เดี๋ยวปีหน้าก็จะลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้นอื่นเขามีนี่ไม่มี
ใช่
อ
ค่ะมันก็จะเป็นเหืมือน
ม
แต่สังเกต
ธรรมชาติค่ะ
ต้นที่ลูกเยอะๆเนี่ยเหมือนกับลูกมันจะออกตามเต็มต้นเลยนะออกตามกิ่งอ่ะออกตามลำต้นเลยนะ
ค่ะ ตะลิงปิงเนี่ยออกตามลำต้นค่ะ
ใช่ไม่ได้มาออกที่ยอด
ไม่ได้ออกตามยอด
ออกมาเป็นพวงๆอ่ะเหมือนแบบเหมือน
ค่ะ
สวย
มะละกอ
ตะลิงปิงเนี่ยนะคะมันจะเริ่มออกดอกตุลาเมื่อฝนปลายปลายฝนนะคะแล้วมันจะทยอยออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนี่ยมีนาเมษา
ครับ
ไม่เห็นมีวางขายตามท้องตลาดเลยค่ะเพราะ
อืมทำไม
อ๋อ
อะไรคะ
ตะลิงปิงไม่ค่อยมีใครขาย
คือเดี๋ยวต้องเรียนให้ทราบตะลิงปิงเนี่ยเป็นไม้โบราณนะคะ
ครับ
อืม
ถ้าถ้าเป็นบ้านออของคนทางใต้นะคะเขาก็จะปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนใช้ต่างจากมามาดันจากมะนาวได้ใช้ทดแทนได้นะคะที่บ้านก็ปลูกมาตลอดปลูก
ค่ะ อืม โอ้
ครับ
เสมอมานะคะก็มีอยู่ตลอดเวลาค่ะตอนหลังเนี่ยเราก็มาทำเป็นตะลิงปิง
ค่ะ
แช่อิ่มอ่า
แช่อิ่มแล้วก็อบแห้งด้วยค่ะ
ตะลิงปิงนะครับเป็นไม้ผลยืนต้นชนิดหนึ่งครับที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินโดนีเซียและสามารถพบได้ทั่วไปตามชายทะเลในประเทศบราซิลนะครับสำหรับประเทศไทยนั้นสามารถปลูกได้ทั่วไปทุกภูมิภาคครับโดยส่วนใหญ่นะครับนิยมเอาไว้ทานเล่นจิ้มกับกะปิพริกเกลือนะครับหรือไม่ก็เอามาทำอาหารครับ
เอ่อทำแบบปลูกผลิตผลพวกพืชพวกอะไรเนี่ยทำไมคุณป้าชอบไอ้ตะลิงปิงคะมันมีเยอะแยะ
ใช่ทำไมเรื่องมาปลูกตะลิงปิง
ไอ้นี่มันรักษายากเนี่ย
จริงๆตะลิงปิงเนี่ยรักษาไม่ยากนะคะแต่เขาเป็นพืชที่ที่ใจเสาะนิดนึงค่ะ
อืม อืม
อืม
คือไม่ชอบน้ำเยอะไม่ชอบน้ำขังเมื่อปีห้าสี่อะค่ะเราสูญเสียตะลิงปิงต้นใหญ่ๆไปเยอะแยะเลย
อ๋อ อา
น้ำท่วม
ค่ะเพราะว่าในหมู่บ้านแถวๆนี้ก็ปลูกให้เรานะคะ
ฮะ พอพูด
อืม
พูดถึงต้นใหญ่ๆนี่จริงเราเห็นนี่มันต้นไม่สูงมากนะสักสองเมตร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโตเต็มที่นี่เขาสูงขนาดไหน
เออมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะอายุสามสิบปีนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ
โอ้
สิบถึงสิบสอง นิ้วอะค่ะ
สิบถึงสองนิ้วก็
อืม
ค่ะ
น่าจะสูงประมาณสัก
สูงค่ะแต่ว่า
นู่นอ่ะสักต้นหมากได้ไหม
ค่ะใช่ได้ค่ะได้ได้เกือบต้นมะม่วงอะค่ะเกือบจะเท่าต้นมะม่วง
สูงประมาณเนาะ ก็สักประมาณ โอ้ก็ ห้าเมตรได้เนาะ
แล้วนี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
สี่ห้าเมตร
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้อันนี้ สามสี่ ปีเท่านั้นนะคะเราเราปลูกหลังจากปีห้าสี่ค่ะ
โอ้
ฮะ
ตอนนี้คุณป้าเรือนแก้วนะครับมีอีกหนึ่งทีเด็ดที่จะมาสอนผมกับพี่อ้อยใจครับนั่นก็คือวิธีการทำตะลิงปลิงแช่อิ่มนั่นเองครับ
พอเราได้ได้ตะลิงปิงมานะคะเราก็ล้างนะคะตะลิงปิงเนี่ยพื้นผิวมันมันมันจะไม่ไม่ไม่ดูดเกลือเมื่อเราเราดองเราก็จะต้องทำให้เป็นรอยโดยใช้กระต่ายจีนนะคะ
ครับ อ๋อเหมือนให้น้ำที่ดองมันซึมเข้าไปในเนื้อได้
ใช่ค่ะ
หน้าตาเหมือนทำเองอ่ะกระต่ายจีนหาซื้อได้หรือว่าต้องทำขึ้นมาเอง
อืม
ซื้อได้ค่ะซื้อได้ค่ะมีขายค่ะ
อ๋อมีขายใช่ไหม แล้วปกติเขาไว้ทำอะไรนอกจากเอามาทำตะลิงปิง
ขูดมะพร้าวค่ะขูด
โอ
อ๋อนี่ก็ขูด้มะพร้าวได้ด้วย
มะพร้าวค่ะ นี่ขูดมะพร้าวค่ะนะคะที่อินโดก็จะใช้กระต่ายจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเขาก็ไม่ได้ใช้กระต่ายแบบกระต่ายไทย
หลังจากนั้นก็ตะลิงปลิงไปผึ่งแดดให้แห้งครับแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับน้ำตาลทรายประมาณ สิบสองถึงสิบห้า วันเมื่อไหร่ที่น้ำตาลทรายไม่ละลายแล้วนะครับนั่นหมายถึงผลไม้เนี่ยอิ่มตัวจากน้ำตาลแล้วนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับแล้วแบบนี้ชิมได้หรือยังล่ะครับ
ชิมได้ค่ะ
เฮ้ยมันหอมเหมือนผลไม้แบบกินเหมือนบ๊วยดอง
อร่อยนุ่ม
อืม อร่อยอะ
ถ้าเรา
หวานอมเปรี้ยว
ค่ะถ้าเราอันนี้จะนุ่มแต่ว่าถ้าเราไปอบแห้งเนี่ยนะคะก็จะหนึบหนึบ
อ่ะลองชิมแบบอบแล้วบ้างครับ
อันนี้จะเป็นแห้งๆหนึบๆค่ะ
อืมคนละแบบ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตะลิงปิงแช่อิ่ม เอาไปทำเป็นเมนูของผมด้วย
ยินดีค่ะ
อืมได้เมนูแล้วครับพี่
ค่ะ
อ่าพี่อ้อยเมนูของผมนะครับวันนี้ผมจะทำให้ชิมสองเมนูเมนูแรกมีชื่อว่าหมึกนึ่งตะลิงปิงเคยได้ยินมาก่อนไหม
เปรี้ยวปากยังไม่เคยเลย
อ่าถ้าเคยก็แปลกครับเพราะเพิ่งคิดมาเลยนี่ เดี๋ยวผมให้พี่อ้อยช่วยทำไส้ดีกว่าอ่ะเอาหมูใส่ไปก่อนเลยใส่นี่ครับแครอทลงไป สิ่งที่มันจะให้รสชาติอร่อยหรือความหอมมันก็ต้องมีรากผักชีใช่ไหมพี่
ใช่
ขยำเลยครับพี่
ขยำเลยนะ
หมูสับประมาณครึ่งกิโลนะครับรากผักชีกับแครอทแล้วแต่คุณชอบแล้วผมใส่พริกไทยไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆครับผม ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมแต่ที่เด็ดกว่านั้นพี่เวลาพี่กินต้มจืดปลาหมึกยัดไส้เคยรู้สึกไหมว่าบางทีไส้หมูข้างในมันแข็ง
ใช่ใช่
มันแน่นวันนี้ผมมีวิธีแก้ผมเอาเต้าหู้มาผสมแต่ว่าเต้าหู้เนี่ยมันจะทำให้เนื้อหมูไม่แข็งเวลาเรากัดเข้าไปบางที่เขาจะใช้วุ้นเส้น ผมว่าถ้าเชิญพี่อ้อยมาหลายๆคนต้องอยากฟังเรื่องราวชีวิตพี่อ้อยแน่เลยเพราะเขาบอกว่าเจอมาหลายอย่างมากทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักร้องฮะ
ก็เป็นเผาถ่านขายอ่ะหาบถ่านขาย
ถาม
เผาเองแล้วก็หาบไปขายเองถังละก่อนถังละสลึงสลึงเนี่ยมีค่าพอตอนเราที่จะเราจะไปขายถ่านเงี้ยเราต้องร้องเพลงให้เขาฟังนะร้องเพลงให้ชาวบ้านฟังว่าถ้าร้องเพลงได้เนี่ยเขาจะซื้อถ่านเรา
ถามจริงมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ผมเอาตะลิงปิงที่สับแล้วใส่ลงไปในเนื้อหมูด้วยเพื่อให้มันมีรสชาติของตะลิงปิงแต่ว่าผมไม่เอาตัวน้ำนะเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็มีเนื้อให้เคี้ยวอีกแบบนึงอ่าจะได้รสแบบใหม่ อ่าแล้วก็เมื่อกี้ผมเอาส้อมเจาะบริเวณตรงนี้เขาเรียกปีกปลาหมึก ผมเจาะรูนิดนึงเพื่อให้เวลาที่เรายัดหมูลงไปเนี่ยอากาศมันจะระบายออกมาได้เพื่อว่าปลาหมึกจะได้ไม่แตกเวลานึ่งออกมาจะได้สวยอ่ะอ่าระหว่างที่เราจะมายัดปลาหมึกผมก็จะถามต่อแล้วพอหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็อยากจะเป็นนักร้องมีคนชมบอกเสียงดีอยากจะเป็นนักร้องเลยเพราะเขาบอกเสียงดีเนี่ยโอ้ยขนลุกพอดีเขาไปแสดงที่ชัยภูมิ
มีโอกาส
ก็เลยไปสมัครไปสมัครไม่ได้หรอกเขาไล่เลย เขาบอกว่า
ทำไมอ่ะ
ไปกูจะนอนนอนเปอยู่อย่างเงี้ยอายุสิบสามย่างสิบสี่ก็ก็ยังไม่พ้นความพยายามก็ไปอีกตอนมืดๆไปไปคืนก็พี่แอลที่เป็นแดนเซอร์เขาเลยบอกว่าน้องๆพี่สงสารน้องเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าคืนนี้เราไปกรุงเทพกัน
เส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นนักร้องของพี่อ้อยใจนะครับถ้าให้เล่าเนี่ยอีกสามวันก็คงจะไม่จบแน่นอนครับคุณผู้ชมสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับชีวิตทรหดมากจริงๆครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากฟังเรื่องราวชีวิตของพี่อ้อยใจแบบเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจของ Foodwork ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Foodwork ครับ
แล้วผมก็จะเอาเหมือนไม้จิ้มฟันนะครับมากัดเป็นรูปกากบาทไว้เพื่อไม่ให้ไส้หมูมันทะลักออกมาอันนี้เป็นน้ำซุปครับอ่าไม่ไม่ท่วมนะครับครึ่งเดียวแล้วแบบนี้หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเหม็นคาวคุณผู้ชมลองทำดูรับรองไม่เหม็นคาวเอากระเทียมใส่ลงไปได้เลยครับใส่พริกขี้หนูครับใส่พริกสีเขียวลงไปใช่ครับปกติหมึกนึ่งมะนาวเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีปัญหาคือเวลาใส่พริกเยอะไปมันก็เผ็ดวันนี้เราเปลี่ยนเป็นตะลิงปลิง
ตะลิงปลิง
ตะลิงปลิงมันมีสีเขียวไงแล้วมันให้ความเปรี้ยวด้วยเพราะฉะนั้นน้ำเรามันจะสวยครับ น้ำปลานิดนึงนะครับน้ำตาลนิดเดียวตัดรสครับน้ำตาลนี่แทบจะไม่ได้เอารสหวานนะแต่ไม่ให้มัน
มันหอมอ่ะ
เอามาตัดรสชาติเฉยๆครับน้ำตาลนิดเดียว แล้วก็นึ่งไว้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอันนี้คือปลาหมึกของผมตัวใหญ่นะถ้าคุณผู้ชมทำตัวเล็กนี่ก็อาจจะไม่ถึงสิบนาทีก็ได้นะ ปลาหมึกนึ่งตะลิงปลิง
มาก
หอมนะฮะอ่าแบบนี้แต่จะเห็นว่าความสวยจริงมันมาจากตะลิงปลิงที่เป็นสีเขียวแบบนี้
และมีผักชีโรยหน้าไหม
แต่ว่าเรามาถึงสวนตะลิงปลิงเราจะใช้ผักชีโรยหน้าทำไมครับ
จ้ะ
เราก็ใช้ตะลิงปลิงโรยหน้า
โอ้ตะลิงปลิงโรยหน้า
แบบนี้ไปเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูหมึกนึ่งตะลิงปลิง
แซ่บเด้อ
นี่ก็เป็นเมนูที่ผมกับพี่อ้อยช่วยกันทำเมื่อกี้เอามาให้คุณป้าลองชิม
อร่อยอร่อยมากค่ะ
อร่อยจริงๆไม่เคยทานเลยในชีวิตอ่ะ
มันมีเนื้อของตะลิงปลิงด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกได้จะเปรี้ยวนุ่มๆนะคะมีติดหวานเล็กๆค่ะ
เราเคี้ยวๆไปมีหมูนุ่มๆมีเต้าหู้ข้างในไส้นะแล้วพอกัดไปโดนอะไรกรอบๆปุ๊บอยู่ดีมันมีรสเปรี้ยวออกมาอีกทีนึงคือมันเป็นความเปรี้ยวที่ไม่จัดเกินไปแต่มันเป็นความเปรี้ยวที่เคี้ยวได้อะ
ใช่
แต่ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวยังมีของหวานอีกครับ ก็มาถึงของหวานนะครับเมนูนี้ของผมชื่อว่าพายตะลิงปิง
โอ้อยากเห็นจังเลยคุณบุ๊ค
โอ้เด็ดมากครับเริ่มจากอันนี้ครับเป็นอันนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตครับเอามาบดเราเอาเนยละลายแล้วใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วเอากลับไปเข้าตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งคุกกี้หรือว่าแครกเกอร์ของเรามันก็จะเกาะตัวเป็นก้อนก็จะได้แผ่นที่เป็นฐานของพาย จะเห็นว่ามันเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ลงในแก้วใครไม่ชอบคุกกี้ช็อกโกแลตจริงก็ใช้เป็นอย่างที่ผมบอกเป็นแครกเกอร์ก็ได้คุกกี้ที่เราผสมเนยเสร็จแล้วเนี่ยผมขอเอาไปแช่เพื่อให้เนยเนี่ยแข็งแล้วก็ตัวคุกกี้เขาจะเกาะตัวเป็นแผ่นอ่ะ แล้วผมจะมาทำตัวคาราเมลน้ำตาลเปล่าๆแบบนี้เลยนะไม่ต้องใส่อะไรเลยใช้ตะหลิวใช้อะไรพวกนี้คนไม่ได้จะทำให้น้ำตาลเนี่ยเกาะเป็นก้อนคุณต้องล่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าเมนูนี้นะครับผมประยุกต์มาจากบานอฟฟี่บานอฟฟี่จัดเป็นพายชนิดหนึ่งบานอฟฟี่ก็คือ banana ผสมกับคาราเมลหรือว่าทอฟฟี่นั่นแหละ หัวฉันหาย
เหลือแต่ไฟแช็กยายฉิมเก็บเห็ดฝนตกยุ่มยิ้มตัวฉันยายชิมและจะไปเก็บเห็ด
พอเริ่มละลายเป็นน้ำแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับพี่อ้อยต้องช่วยผมเอ่อวิปปิ้งครีมครับผมปิดไฟแล้วพี่อ้อยเทช้าๆผมคนไปด้วยต้องคนตลอดเวลานะคุณผู้ชมถ้าหยุดคนปุ๊บจะเกาะเป็นก้อนทันที รู้สึกไหมว่ามันเหมือนคาราเมลแล้วแต่มันยังไม่หอมใช่ไหมมันต้องเพิ่มความหอมด้วยเนยลงไปอีกครับถ้าใครชอบหวานมากบางสูตรเขาจะเติมนมข้นลงไปด้วย
ใช่ อ่า
แต่วันนี้ผมไม่อยากได้หวานมากครับเพราะว่าตะลิงปลิงมันจะมีความเปรี้ยวนิดๆคนให้เข้ากันสักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ครับและเขาจะเกาะตัวเป็นคืรีมเหนียวๆยืดๆเลย
อืม อืม อ ม
ต่อไปเราจะตีครีมนะครับเหมือนที่ใช้แต่งหน้าเค้กนั่นแหละ
อืม อือฮึ
มันมีเคล็ดลับง่ายๆคุณผู้ชมเวลาตีครีมเนี่ยมันต้องเย็นนะผมเลยเอาน้ำใส่น้ำแข็งมารองไว้ข้างล่างแล้วครีมของผมเนี่ยออกมาจากตู้เย็นเลยอันนี้เราใส่ลงไปเลยนะครับแล้วผมก็เปิดเลย
อือฮึ อือฮึ
ครับแล้วเวลาตีนะครับถ้าอยากให้ขึ้นแบบได้ฟูๆหนาๆเนี่ยแรงก่อนแล้วค่อยลดลงมาหาเบา
อือฮึ
ระหว่างที่ตีเราก็จะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วยนะครับเพื่อให้รสหวานไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าทุกอย่างเรามีรสหวานอยู่แล้วแล้วก็ตะลิงปลิงนั้นมีความเปรี้ยวที่ผมบอก
จ้ะ
ตีไปเรื่อยๆแบบนี้เอาละครีมของเราก็ได้ที่แล้วนะครับอันนี้คุกกี้ของเราที่เข้าตู้เย็นมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็คาราเมลที่เย็นแล้วอันนี้ผมพักให้เย็นแล้วนะใส่ลงไปเลยครับพี่
อืมได้ที่แล้ว อือฮึ อือฮึ อือฮ
ผมืก็จะเอาตะลิงปลิง
อ ชึบ
แช่อิ่มใส่ลงไปเยอะๆใส่เป็นชั้นๆนะพี่แล้วแต่ชอบ
อือฮึ
แล้วผมก็จะปาดครีมลงไปครับนี่
อืมสวย
เป็นพายตะลิงปลิงแบบนี้ก็เอาผงโกโก้มาโรยบนหน้าให้สวยๆแบบนี้ครับและข้างบนผมก็จะวางด้วยตะลิงปลิงสด แล้วเราก็มาตบท้ายด้วยของหวานนะครับอันนี้เป็นพายตะลิงปลิงครับผมอ่
พายตะลิงปิง
อื
า
ม
แต่ว่าจะให้อร่อยจริงๆมันต้องกินตักให้ได้ต้องบอกว่าสี่ชั้น
มันแข็ง
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะแล้วคาราเมลหอมมากเลยค่ะ
อืม
อืมอร่อยมากอร่อยจริงๆแล้วอ่ะเคยกินแบบปลาแดกเนี่ย
อืมเฮ้ย จุดเด่นเนี่ยมันอยู่ที่การเอาเนื้อตะลิงปลิงแช่อิ่มมาใช้เนื้อตะลิงปลิงแช่อิ่มมันมีความกรอบอยู่ด้วย
ค่ะเปรี้ยว
ขนมหวานในถ้วยนี้ทุกอย่างมันเป็นรสหวานหมดเลย
ค่ะ
พอมันมีความเปรี้ยวอ่อนๆมาตัดมันทำให้เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เลี่ยน
แล้วก็มี
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณป้าที่มาให้ความรู้เรื่องตะลิงปลิงแล้วก็
แต่ดูหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังทำเมนูอร่อยๆหลายๆอย่างให้ผมได้ชิมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับที่มาเล่าเรื่องประสบการณ์ดีๆให้ผมฟังขอบคุณพี่อ้อยมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผลไม้ที่หวานหวานขนาดนี้นะครับผมว่าลูกสาวผมต้องชอบแน่นอนจัดไปสักลูกสิ รู้ทันผมแล้วแกล้งหนูตลอด ลูกสาวผมสงสัยจะติดใจซาซ่าครับไปหาอีกแล้วฮ่าหมาเมินกินผลไม้หวานๆแก้เซ็งคนเดียวดีกว่า